สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวชีวิตการกักตัว 14 วันนะคะ ก็ 14 วันนะคะ ก็จริงๆก็จะเริ่มจากตื่นจากประมาณ 7 โมงนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายประมาณ 7:15 นะคะ ก็ออกกำลังกายแบบไม่ใช้พื้นที่นะคะ ก็แบบทำตามคลิป YouTube นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกวันนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ประมาณ 7:45 นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเคาะประตูนะคะ
Thank you.
ก็ เขามาส่งอาหารเช้าอะค่ะ ทุกๆเช้าเนาะ ก็เวลาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ กฎของการที่จะออกไปรับของนะคะ ก็คือเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ต้องรอเวลาประมาณ 30 วินาทีนะคะ หลังจากที่เขาเคาะนะคะ แล้วถึงจะสามารถเปิดประตูออกไปรับของได้นะคะ ซึ่งพี่อาร์มก็จะตื่นเวลาอาหารเช้ามาพอดีค่ะ ประมาณนี้ ก็ อาหารเช้านะคะ จะถูกใส่มาแบบอยู่ในถุงกระดาษอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีโน้ต หรือว่าแบบถ้าเป็นวันพิเศษหรือว่ามีเทศกาลอะไรนะคะ เขาก็จะแบบ แจ้งรายละเอียดมาแบบที่เห็นนะคะ ก็อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ ก็จะถูกใส่มาเป็นกล่องๆนะคะ ก็ห้องเรามี2คน เขาก็จะแยกเป็น2ชุดนะคะ ก็ใส่ ถุงกระดาษอะไรเงี้ย แล้วก็แบบข้างในก็ทุกวันตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นแบบครัวซองขนมปัง
กูกลัว
ก็จะมีแบบเกมเล็กน้อยให้เราได้เล่นทุกวันนะคะ
มึงเล่นไม่แบ่งกูกูเสียใจ
ก็ หน้าตาประมาณนี้นะคะ รายการอาหารจริงๆเขาก็มีให้เราสามารถดูล่วงหน้าได้นะคะจากหน้าเว็บของโรงแรมนะคะ
มึงจะไปบอกเขาว่าไง
ก็เราก็จะรู้ล่วงหน้าว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อาหารเช้านะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคอนเฟกหรือว่าแบบเป็นไข่เป็นเบคอนอะไรเงี้ย ก็คือพยายาม คือไม่ได้กินอะไรซ้ำแบบชัดเจนขนาดนั้น คือเขาก็จะเปลี่ยนแบบประเภท เป็นไข่ว่าแบบไข่ดาวไข่เจียว ขนมปังก็มีหลายแบบเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้ซ้ำไม่เบื่อนะคะ เสร็จแล้วก็ พอเริ่มใกล้ๆ 9 โมงนะคะ ก็ เริ่ม เตรียมตัวทำงานค่ะ ทีนี้ก็ เวลาทำงานนะคะ ก็จะมีโต๊ะทำงานอยู่ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ มีโน้ตบุ๊ก มี iPad เตรียม เคลียร์งานเก่า แล้วก็เริ่มหางานใหม่นะคะ ก็จะเริ่มแบบ ประมาณ 9 โมงประมาณเนี้ยค่ะ ทุกวัน ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ใช้สมัครงานผ่าน LinkedIn นะคะ แล้วก็ จะมี ฟีด seek.com นะคะ แล้วจริงๆก็เริ่มแบบหาสมัครงานไปทั่วเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรื่องการสมัครงานนะคะ เดี๋ยวจะมาลง detail มากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันมีหลักการมีอะไรเยอะค่ะ ผ่านไปแป๊บเดียวนะคะ ก็บ่ายโมงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเคาะประตู แล้วก็ส่งอาหารกลางวันคล้ายๆเดิมนะคะ ก็ แต่มื้อกลางวันเนี่ยจะแบบเป็นอะไรที่ง่ายๆเร็วๆ อย่างเช่นแบบฮอทดอก แซนด์วิช หรือว่าแบบพวกสลัดอะไรที่แบบ กินเร็วๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็แบบค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็แบบอิ่มค่ะ พอกินเสร็จนะคะ ใกล้ๆบ่ายสองก็จะมาเริ่ม ทำงานรอบสองนะคะ อันนี้ก็ จะมีพวกเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบคือ upskill เพื่อเตรียมที่แบบหางาน ต่อ นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วแบบพวกเอกสารพวกอะไรก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยจากที่ทำงานเก่านะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำช่วงบ่าย ก็ พอทำไปได้สักพักนะคะ แป๊บๆก็6โมงเย็นนะคะ ก็ไปเอาอาหารนะคะ มื้อเย็นเนี่ยก็จะเป็นมื้อที่แบบรอคอยหน่อย เพราะว่าแบบส่วนใหญ่เป็นข้าว เนาะ แล้วก็แบบอร่อยสุดละ ก็มีทั้งอาหารจีน มีอาหารหลายสัญชาติค่ะ อันนี้เข้าใจว่าเป็นแบบ มีหลายแบบ มีลาซานญ่า มีฝรั่ง มีจีน มีไทย แม้ว่ามันจะไม่ได้แซ่บเหมือนบ้านเราอะค่ะ แต่ก็แบบแก้เบื่อได้ รู้ว่าเขามีเจตนาที่ดีอะค่ะ แล้วก็แบบพยายามละ ก็ทุกเทศกาลเขาก็จะมีแบบ มีร่วมเทศกาลให้เห็นเนี่ยค่ะ มีขนม มีอะไรให้นะคะที่โรงแรม ทีนี้การทิ้งขยะนะคะ ภายในห้องเขาก็จะมีถุงดำให้หนึ่งแพ็คนะคะ ก็ใช้จนจบได้ค่ะ แล้วก็แบบวิธีการทิ้งขยะก็คือให้เราถุงดำนะคะ ใส่ลงไปในถุงอาหาร ถุงกระดาษเนี่ยค่ะ แล้วก็แบบ ทำทิ้งทุกอย่างลงไปอะค่ะ แล้วก็แบบให้มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะแบบป้องกัน 100% ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็แบบ เอาไปทิ้งไว้ที่หน้าห้องเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมีรอบการมาเก็บ ขยะนะคะ ก็คือแบบช่วงบ่ายๆ บ่ายสาม บ่ายสี่ แล้วก็ช่วงเย็นๆ 1ทุ่มถึง3ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ มัดปากถุง แล้วก็วางไว้ให้เรียบร้อยก่อนไปทิ้งค่ะ ทีนี้ก็ พอ เก็บข้าวของเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ก็ล้างจานนะคะ เหมือนเราก็ทำได้ประมาณนี้แหละ เขาไม่มีซิงค์ให้เนาะ ก็ต้อง ล้าง ตรงอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าของเรานะคะ ก็ให้พี่อาร์มล้าง ซักผ้าตากผ้าก็ทำในห้องประมาณนี้แหละ
เนี่ยเขาออกไปแบบนอกเมืองอะได้บ้านขนาดเนี้ย
ในระหว่างนี้พี่อาร์มจริงๆเขาก็ช่วยหาบ้านนะคะเพื่อที่จะแบบ
300หรอ
450
ไปต่อนะคะ ทีนี้ก็ทุก 7 วันนะคะ เขาก็จะเอาผ้าปูที่นอนปลอกหมอน แล้วก็ผ้าขนหนูมาให้ค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนกันเองนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่เรามาถึงวันอาทิตย์นะคะ เขาก็มีการตรวจ PCR ให้วันที่ 2 วันที่ 7 และวันที่ 12 นะคะ จนกระทั่งวันที่ 13 นะคะ ก็ฉีดวัคซีนให้ก่อนที่จะได้ออกไปในวันที่ 14 ค่ะ ก็อันนี้เป็นชีวิตการกักตัวทั้งหมดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ